أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. <clears throat> رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. พบกันด้วยดุอาพี่น้อง ขอความสลามัตเนาะ ความสันติสุข ความเมตตาจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และก็ความบารอกัตจงประสบพบแด่พี่น้องเราทุกคนที่กำลังถือบวชอยู่เนาะ ตั้งแต่ฟังและก็ที่ไม่ฟังอยู่ตรงนี้ อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้อง สามสิ่งนี้ถ้าเรานำมาอยู่ในครอบครัวเราได้ อินชาอัลลอฮ์ ทั้งความสันติ ความเมตตา และก็ความบารอกัตนะ อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้อง คนที่เตรียมกับข้าวแล้ว และก็ว่างแล้วก็มาเลยพี่น้อง อัลฮัมดุลิลลาห์ ร่วมกันพูดคุย วันนี้หัวข้อที่เราจะพูดกับพี่น้องคือ คนที่ไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอน พี่น้อง คนที่ไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเดือนรอมฎอนเนี่ย วันนี้เราตั้งโจทย์ขึ้นมาก่อนว่า สาเหตุที่หนึ่ง เราขออภัยจากอัลลอฮ์แล้วไหม นี่คือประเด็นพี่น้อง เราขอแล้วไหมที่อัลลอฮ์จะอภัยนั้น <laughs> นี่ประเด็นมันพี่น้อง ประเด็นมัน อ้าว พี่น้องฝากให้พูดเรื่องโควิดสักนิดนะ เดี๋ยวค่อยพูดเรื่องโควิดไม่เปื่อ เขาแชร์กันมากแล้ว เอาเรื่องเราก่อน ถามว่าวันเดียวที่อัลลอฮ์จะอภัยหรือไม่อภัยนั้น เราขอเขาแล้วไหม <laughs> บวชตั้งแต่หัวรุ่งจนกระทั่งค่ำ ไม่ได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสักทีหนึ่ง <laughs> หรือว่าถ้าขอก็ขอเล่นๆ <laughs> ไปภาษาพลอยเพื่อนนะ น้ำเค็ม นั่งรอแกบวชชัดครับ อิหม่าม อัลฮัมดุลิลลาห์ กับอาจารย์ฟุรกอน วัดสัน ไม่กล้าจะเห็นเหมือนกัน ตาเดียวตัวจับใส่แว่นพี่น้อง <laughs> อัลฮัมดุลิลลาห์ วันเดียวผู้ที่ไม่ได้รับการอภัยในเดือนรอมฎอน เราตั้งโจทย์ขึ้นมาที่ตัวเราก่อน อย่าแต่ว่าอัลลอฮ์ก่อน <laughs> เนาะพี่น้อง วันเดียวเราขอเลยไหม เอาจากเรากินข้าวซาฮูรเสร็จ แล้วก็เริ่มมายังซุโบฮ์พี่น้อง ลางคนก็มายังซุโบฮ์แคบๆ เลย อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ เอาหมอนมาตั้งบก <laughs> หลับพักผ่อน <laughs> เวลานั้นเป็นเวลาที่เราอยากจะขอดุอาต่ออัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้อง ยกมือขึ้นมานี่ ขอทุกสิ่งทุกประการกี่ร้อยเรื่อง สุราษฎร์ชัดเจน อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้อง สุราษฎร์ นั่นคนใหญ่เราแล้วนั่นนะ เสร็จจากซุโบฮ์แล้ว ซุฮรี หลบจากซุโบฮ์มานอน ลางคนก็มาทำงานจนกระทั่งซุฮรี ซุฮรีก็เสร็จ สี่รอกอัต อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ ก็ยกขึ้นไปเพียวไปแล้วเลย ลางคนไปนอน ลางคนแขบไปทำงาน ถ้าบ่หญิงๆ ก็แขบไปนัด หากับข้าวให้ผัวมัน หลังจากซุฮรีนี่เข้าวักตุอาซาร์แล้ว ก็ไม่ได้ดุอาสักทีนะ <laughs> ก็ไม่ได้ดุอาสักทีหนึ่งพี่น้อง เดือนนี้เป็นเดือนชะฮรุลกุรอาน เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ให้อภิสิทธิ์กับทีมงานของมุฮัมมัด ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พวกเรานี่พี่น้อง หนึ่งเป็นเดือนของอัลกุรอาน สองเป็นเดือนแห่งการอภัย ชะฮรุลมัฆฟิเราะห์ เดือนแห่งการอภัย และก็เดือนแห่งการให้เราะห์มัต และก็เดือนแห่งความดีงาม อะไร خير من ألف شهر ก็ของสมมติที่พวกเรารู้นะ แต่วันนี้จะคุยว่าทำไมที่คนคนหนึ่งเข้าสู่เดือนรอมฎอนแล้วไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็เลยตั้งโจทย์ว่าหนึ่งมองที่เราก่อน กลุ่มคนที่หนึ่งไม่ได้ขอเลย แกบวชเสร็จแล้วก็แขบๆ แล้วมันอิ่ม น้ำกะพร้าวมั่ง <laughs> น้ำตาลมั่ง อะไรต่ออะไรสารพัด ไม่ทัน อัลลอฮุอักบัร บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮี อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะลัดฎอลลีน อามีน อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์ ไม่รอดซะแล้วล่ะ จนกระทั่งอิชาแล้ว นี่เขาประกาศเห็นว่าไม่ไปมัสยิดกันแล้ว เอาละ ไม่เป็น สรุปว่าตั้งแต่เราเริ่มกินข้าวซาฮูรจนกระทั่งแก้บวชนั้น ไม่ได้ขออภัยโทษจากอัลลอฮ์สักทีนะ นี่พี่น้อง ปัญหาเบอร์กันนี่อดตั้งแต่เช้า แต่ว่ามันไม่ได้ยกสักทีนึง ไม่ใช่หาไม้นั้นยังพี่น้อง เนี่ยแต่ว่าหาไม้แล้วดุนยานี้นี่ยังปะนี่นั่น แล้วแต่วันนี้ที่ขอจากอัลลอฮ์ยกมือขอไม่ได้ในเดือนรอมฎอน แต่เวลาอยู่บนรถทัวร์ขอไหมนะ ขอพี่น้องนะ <laughs> ขอไหมกูลาวแล้ว <laughs> กูลาวแล้ว ไอ้นี่เรามีจดเนื้อเพลง ไอ้นู้นจิตไม่ซะแล้ว <laughs> อันนี้บนรถทัวร์เลยพี่น้อง แล้วแต่ที่ขอไม่ขอได้ พวกขอดุอาจากอัลลอฮ์ ตั้งใจขอนี่พี่น้อง ขอด้วยน้ำตา ขอด้วยความตั้งใจนี่ เราลองเลยแต่หนึ่งไม่ได้ขอที่ กลุ่มหนึ่งทั้งรอมฎอนนี่ไม่ได้ขอสักคนนะ นอกจากส่งสติกเกอร์เล็กๆ น้อยๆ ในเฟซ ขออัลลอฮ์เพิ่มพูนริสกี อามีน จ้าจ้า จุ๊บจุ๊บ อะไรก็ว่าไป <laughs> พี่น้อง อัลฮัมดุลิลลาห์ เสร็จมายังลองขอเลย في كل أدبار الصلوات การดุอาทุกๆ หลังมายังพี่น้องขอเลย มีดุอามากมาย ดุอา อัดดุอาอัลมะซูรอต ที่เป็นสุนนะห์จากรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม นี่หนึ่งกลุ่มที่ไม่ได้ขอดุอาเลย สองก็คือกลุ่มที่ขอเหมือนกัน แต่ว่าขอพลาง เขี่ยควันพลาง <laughs> เพื่อนก็ยกตามเพื่อนก็ละ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا อันนี้เขี่ยควันพลาง <laughs> ไอ้พันหนึ่งนะเขี่ยโทรศัพท์พลาง <laughs> ขอเหมือนกัน ใจเราไม่พนันสักปะเล็ดนะพี่น้อง กลุ่มหนึ่งไม่ได้ขอ กลุ่มหนึ่งขอก็ไม่ตั้งใจขอ แต่ว่าบังเอิญไปนั่งอยู่แต่เพื่อนก็ขอดุอา ก็ยกคอยแล้ว กูทำไมยกเดี๋ยวไอ้คนลาวฮะ ยกคล้อยเพื่อนเข้าไป นี่พี่น้อง ได้แต่คนผู้นั้นเมื่อเข้ารอมฎอนแล้ว เขาไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มีหะดีษจากอบีฮุไรเราะห์ รอฎิยัลลอฮุตะอาลาอันฮุ <coughs> ว่าครั้งหนึ่งรอซูลุลลอฮ์ ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ขึ้นมิมบัร มิมบัรของรอซูลุลลอฮ์นั่นแหละ มิมบัรสามขั้นพี่น้อง ย่างขึ้นไปขั้นที่หนึ่ง อามีน ย่างขึ้นไปขั้นที่สอง อามีน ย่างขึ้นไปขั้นที่สาม อามีน ไม่ได้พูดอะไรสักฮีดนี่ มิมบัรรอซูลุลลอฮ์สามชั้น ย่างชั้นที่หนึ่ง อามีน สอง อามีน สาม อามีน โดยที่ไม่ได้ว่าอะไรสักสิ่ง ว่าแต่อามีน ซอฮาบะห์เมื่อเห็นดังนั้น พี่น้องแปลกใจ ถามรอซูลุลลอฮ์ว่า อะไรรอซูลุลลอฮ์ที่ท่านกล่าวอามีน อามีน อามีน ถึงสามครั้งนั้น พวกเราไม่รู้อะไรนี่ฟังอยู่นี่ ฟังอยู่นี่ไม่รู้ว่าอะไรสามครั้งที่รอซูลุลลอฮ์กล่าวอามีนนั้นไม่รู้อะไรที่พี่น้อง ก็เลยถาม รอซูลุลลอฮ์ก็เลยบอกว่า فقال إن جبريل عليه السلام أتاني فقال รอซูลุลลอฮ์บอกว่า ญิบรีลนะมาหารอซูลุลลอฮ์ และบอกว่า من أدرك شهر رمضان فلم يغفر له فدخل النار ใครก็ตาม รอซูลุลลอฮ์นั้น หลังจากซอฮาบะห์ถามว่า โอ้ รอซูลุลลอฮ์ ใดที่ท่านกล่าวว่าอามีน อามีน สามครั้ง โดยไม่มีเหตุอะไรเลยนั้น รอซูลุลลอฮ์บอกว่า ญิบรีลนั้นมาหาฉัน และบอกว่าใครก็ตามที่อัลลอฮ์ให้เราะห์มัตกับเขาได้เข้ามีชีวิตเข้ามาในเดือนรอมฎอน เหมือนกับพวกเรานี่แหละ เข้ามาถึงรอมฎอนแล้ว แต่เขาไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเลย فدخل النار เขาผู้นั้นเข้านรกพี่น้อง เขาผู้นั้นเข้านรก فأبعده الله และก็ขออัลลอฮ์ให้เขานั้นได้ห่างไกลจากเราะห์มัตของอัลลอฮ์ ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่พี่น้อง นี่แหละเหตุที่รอซูลุลลอฮ์บอกว่า อามีน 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 หะดีษนี้รายงานโดยอิบนุคุซัยมะห์ และก็อิหม่ามอะห์มัด พี่น้องแลวันเดเนาะเรามาถึงตรงนี้แล้ว เป็นเดือนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเปิดให้ทั้งเพนแล้ว ตามใจจะเอาอะไรเดือนนี้เอาตะ ใครตักได้ตักมาก ใครตวงได้ตวงมาก ใครใส่ชามใหญ่เอา เอาลับบ้าน ภาษาก็ไปบ้านกินนูรีน่ะ <laughs> ตานูไม่นูรีที่ ตานี้ใส่หม้อแล้ว <coughs> ใครเอาได้เอา เอากันเดือนนี้ แต่ว่าใดที่เราไม่เอาพี่น้อง อย่าว่าอะไรมาก แค่ขอดุอากับอัลลอฮ์ ก็เรายังไม่ได้ขอ อันนี้พี่น้องที่ขอแล้ว อัลฮัมดุลิลลาห์ พี่น้องที่ไม่ได้ขอที่ 2 วันแล้ว ล่วงขึ้นมาแล้ว ไม่เคยตั้งใจขอ ลองนั่งกับสัก 5 นาทีแล้วว่าวันเดจะขอแล้ว จะขอกับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หรือว่าถึงขอแล้วก็ขอให้จริงๆ พี่น้อง วันเดเรายกตัวอย่างว่าคนคนหนึ่ง เราและพี่น้องทุกคนเนี่ยอยู่ในสภาพหนึ่งที่คล้ายคลึงกัน ก็คือมันมีความผิดปนอยู่ทั้งเพนั้น มันกลัวเกลืออยู่กับความผิดนี่แหละ ชีวิตนี่มันปานนี้แหละพี่น้อง พอเราไปนัด ไปลาดหัวค่ำๆ นี่ หนึ่งไม่วิบกับผู้ขับรถปาดหน้า ก็แต่วิบกับผู้เหยียบตีนมั่งอะไรมั่ง หรือว่าไม่วิบกับใครก็แถวลักแลใครก็ไม่รู้ หรือว่าไม่ลักแลใครก็พอได้ทักเรื่องเพื่อนสักนิด ชีวิตนี้ <coughs> ปนเปื้อนไปด้วยสิ่งที่เป็นบาปพี่น้อง ไม่ว่าบาปทางกาย บาปทางใจ หรือบาปทางอะไรก็ไม่ว่า ที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวัน ทั้งในรอมฎอนและนอกรอมฎอน วันเดในเดือนแห่งการอภัยนี้ สิ่งที่เราทุกคนจะต้องทำคือการเข้าใกล้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และการขอให้อัลลอฮ์ได้ให้อภัยแก่เราพี่น้อง ทั้งเราและพี่น้อง ไม่ว่าจะบาปตา บาปหู บาปปาก บาปใจ บาปอวัยวะ อะไรทั้งเพทั้งเพนั่นแหละ ใดที่ไม่ขอ มนุษย์คนหนึ่งวันเดถ้าไม่ยอมขออภัยในความผิด เรายกตัวอย่างว่าคนคนหนึ่งมีความผิดคดีอยู่ที่โรงพักหรืออยู่ที่ศาล ยกตัวอย่างพี่น้องลองคิดรวมกันเลย ที่ถามว่าใดที่เราไม่ตั้งใจขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ไม่ตั้งใจขออภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา คนคนหนึ่งมีคดีอยู่ เขาบอกว่าไปเลยมึงไปเคลียร์ที่คนนั้น เดี๋ยวก็ค่อยพาไปที่อัยการ ที่อะไรก็ไม่ว่า ที่นาย ที่อะไรก็ไม่ว่า ไปตะ แน่นอนพี่น้องวันเด ไม่ว่าลูกเราหลานเราหรือใครที่กำลังผิดอยู่นั้น รวบรวมโฉนด รวบรวม น.ส.3 รวบรวมเงินสดอะไรทั้งเพทั้งเพ เพื่อจะเอาไปเคลียร์ ให้เขาอภัยคดีนั้นให้ได้ ถึงแม้ว่ายกฟ้องไม่ได้ ก็จากพยายามฆ่าเป็นอะไรนะ เป็นไม่เจตนาเลยฮะ นี่พี่น้อง ให้มันได้เบาที่สุดนี่ ให้มันได้เบาที่สุด เราวิ่งทุกสิ่งพี่น้อง อะไรก็ได้วันเดเพื่อให้ปล่อยจากคดี แต่วันเดเรากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ในเดือนที่อัลลอฮ์จะให้เราทุกอย่าง ใดที่เราไม่พยายาม ใดที่เราไม่พยายามพี่น้อง วันเดหรือว่าเราไม่ผิดอะไรเลย ไม่ต้องขอเลยกูเด็กเซ็นอยู่เลย <laughs> เซ็นใครเซ็นมูฮัมหมัด <laughs> มูฮัมหมัดอยู่ไหนมูฮัมหมัดก็อยู่โรงพักเหมือนกัน <laughs> อันนั้นเซ็นมูฮัมหมัด พี่น้องคิดเลยวันเดย์ใดที่เราไม่ขอ ที่เราไม่อิคลาสในการขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้อง24 ชั่วโมงนั้นขอให้5 นาทีในการดุอากับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในยามค่ำคืนพี่น้องเราลองทำเลย จากหลังจากที่เราอดมาตั้งวันแล้วหลังจากที่เราเหนื่อยมาตั้งวันแล้วหลังจากที่เราเหนื่อยมาตั้งวันแล้ววันเดย์งานของเรานี่จะต้องบอกกับเจ้างานมั่ง จะต้องบอกเจ้างานพี่น้องวันเดย์ถ้าเราไปกินงานและซองที่เราใส่นั้นใส่เบียร์ไว้1,000พลือกะต้องเอาไปยืนให้เจ้างานให้เจ้างานรู้ว่าเรามาแล้ว แล้วก็เราให้ไม่ใช่200ให้1,000พี่น้องเห็นไหมเพื่อจะให้ได้รับการยินยอมจากเจ้างาน ให้ได้รับการ สรรเสริญเยินยอจากเจ้างานให้ได้รับการยอมรับนับถือจากเจ้างาน วันเดย์อามานที่เราทำแต่ละอันนี่พี่น้อง ช่วยกันดุอาร็อบบะนาตะกับบัลมินนาดุอาอานะวะศอลาตะนะวะซิยามะนะวะกิยามะนะอะไรก็แล้วแต่ที่เราขอพี่น้องขอบอกอัลลอฮ์นั้นรู้อยู่แล้วแต่วันเดย์ซิฟัตลักษณะที่มนุษย์ต้องมีกับอัลลอฮ์ก็คือการนอบน้อม ยอมตนเพื่อที่จะบอกอัลลอฮ์ทุกสิ่งทุกอย่างทั้งอามานที่เราทำโอ้อัลลอฮ์นี่แหละวันเดย์ใส่ซองไปทางนี้อัลลอฮ์รับมังเนาะ และกะวันและว่าซื่อแต่ไม่ได้ใส่ซองแต่ผิดแต่พลาดนั้นอัลลอฮ์อภัยเนาะอัลลอฮ์เนาะอะไรพี่น้องว่าไป วันเดย์ทำไมเรายืนกรานแต่ยกมือไม่ขึ้นแต่จะขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา หนึ่งเราทำพอได้พี่น้อง คนแต่ทำพอได้กับเจ้างานเลยจะเดือดร้อน <laughs> เดือดร้อนเลยพี่น้องหาไม้คนไปกินงานกินเสร็จเลยก็เอาเบียร์ใส่ไว้ใต้ชามเลยเดินออกนั่นหาไม้ ต้องไปพบเจ้างานพี่น้อง ต้องไปพบเจ้างานเราเองและพี่น้องก็เหมือนกันไปให้เขาเห็นว่าอ๋อมันก็มาเพื่อกันเลยงานเรานั้น แหล่งงานมันเราไปเพื่อกันเพราะงานมันมาตั้งผัวตั้งเมียอัลลอฮ์หาย1,000นั่นสะอายเพื่อกันเหล็กโนเราหายกันมัน200นี่มันหาย1,000พี่น้องนี่ แค่ไปกินงานนี่พี่น้อง แค่ไปกินงานเรายังจีไปพบหน้าเจ้าบ้านให้เขาสรรเสริญให้เขายอมรับให้เขายกยองให้เขาบอกว่าเอาขอบคุณมากขอบคุณมากวันเดชะไหนเรากับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เอาอะไรเลยพี่น้อง พวกเรานี่บวชกันตั้งเพศไม่ได้บอกว่าไม่บวชพี่น้องบวชกันตั้งเพศมายังกันตั้งเพศแล้วว่าเราบอกเลยว่าหนึ่ง <coughs> พี่น้องกลุ่มหนึ่งแต่มายังไม่ค่อยบวชพี่น้องกลุ่มหนึ่งแต่บวชไม่ค่อยมายังวันเดย์บ้านเราหลังหนึ่งตั้งเสาให้ดีพี่น้องเสามันก็คือมายังตั้งหาเวลาหาวักตูแล้ว หลังจากนั้นของที่มาติดริมฝามังหลังคามังประตูหน้าต่างติดกันไปแล้ว แต่วันเดถ้าเราไม่พยายามให้ความสำคัญกับเรื่องมายัง ทั้งหน้าต่างทั้งหัวส้วมทั้งแกบทั้งอะไรไม่รู้จะตั้งไหนละของมันทำไมบานที่มายังบวชซะกาตอะไรเรียงกันไปพี่น้องอัลฮัมดุลิลละห์วันเดที่พูดว่าทำไมแต่เราไม่ขอดุอาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา พี่น้องเนาะพยายามในเดือนนี้อินชาอัลลอฮ์ตัวของเราเองและพี่น้องก็เหมือนกัน รอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวเหมือนในหะดีษที่ว่าใครก็ตามที่มีชีวิต <coughs> อัลลอฮ์ให้เราะห์มัตให้เนียมัตได้เข้ามาในเดือนรอมฎอนอีกเดือนหนึ่งแล้ว และเขาตายไปโดยที่ไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์หรือว่าเขาไม่ได้ตายที่แต่เขาไม่เคยขออภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาฟะลัมยุฆฟัรละฮ์ ไม่ได้รับการอภัยเลยเพราะว่าเราไม่ขอละพี่น้อง เราไม่ขอขนาดตำรวจจับหมวกนะ <laughs> ตามจริงปรับ200เลย <laughs> แต่ว่าขอเพื่อได้ยกมือไหว้พี่น้อง เพราะอะไรเพราะสภาพของผู้ผิดมันต้องโนบน้อมและยอมตน แถมฮอกก็ไปคอยลาวก็ไม่ว่านู่เมียอยู่โรงพยาบาลนู่แคบอัลลอฮ์นายหมวกกันน็อกเอามาเลยแต่ว่าลืมยิบนู่เลยลูกมาเกิดอยู่โรงเมียเกิดอะไรก็ว่าฮอกก็ไปคอยก็ไม่ว่าจีให้มันพ้นผิดก่อนอย่าให้พ้นผิดก่อนพี่น้องแค่เบี้ย200เรารู้สึกเสียดายแต่นี่ชีวิตทั้งชีวิตของความเป็นมุสลิมเราอากีดะห์ทั้งอากีดะห์ของเราเราไม่รู้สึกเสียดายอะไรพี่น้องวันใดอิบาดัตของเราเดือนนี้อินชาอัลลอฮ์ อินชาอัลลอฮ์พี่น้องอย่าให้เป็นผู้หนึ่งที่ไม่ได้รับการอภัยโทษในเดือนรอมฎอน ฟาดะคอลันนารในที่สุดเขาจะต้องเข้านรกฟะอับอะดะฮุลลอฮ์ และเขาผู้นั้นจะได้รับการทำให้ห่างไกลจากเราะห์มัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เมื่อห่างไกลจากความเมตตาของอัลลอฮ์แล้วเมื่อนายไม่เมตตาแล้วนี่แทนที่ว่ามันจะได้เบี้ยถูกจ่าย200วันเดียวพอพาไปโรงพักนักเข้าไปเลยล่ะ เป็น500ขึ้นมาเลยพี่น้องเป็นเรื่องอื่นขึ้นมาเลยวันเดียวเรียกร้องตัวของเราและพี่น้องทุกคนช่วยกันขอดุอาจากอัลลอฮ์ให้อัลลอฮ์ได้ให้อภัยทุกสิ่งที่เราผิดวันเดียววันเดียวกันคนละเรื่องกันเลยความผิดนะไม่ผิดกายก็ผิดหูผิดใจผิดปากผิดสักเรื่องนั่นแหละฮะ หรือว่าไม่เลยแต่ทุ่มขยะอยู่ข้างบนถนนก็เป็นบาปเหมือนกันพี่น้องมันบาปเล็กๆพี่น้องวันเดียวเนาะเขาบอกว่าโควิด เห็นว่าก็ไม่ให้มายังมัสยิดก็ไม่ให้มายังวันศุกร์แล้วอันนั้นก็เรื่องของทางการก็ว่ากันไปพี่น้องวันเดียวเรามองให้ดีที่สุด วันเดียวเรามองทุกสิ่งที่อัลลอฮ์ทดสอบมองในมุมที่มันดีที่สุดพี่น้องเอาง่ายๆชีวิตผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย ไม่เคยได้เป็นผู้นำครอบครัวเลยพี่น้อง <laughs> เรื่องกับข้าวกับเมียตัดสินใจเรื่องงานกับเมียตัดสินใจเรื่องโลกอยู่โรงเรียนกับเมียตัดสินใจเรื่องเสื้อผ้ากับเมียตัดสินใจเรื่องจีไปตัดยางไม่ไปตัดยางกับเมียต้องตัดสินใจเรื่องจีไปออกอวนกับเมียตัดสินใจชีวิตนี้ไม่เคยได้เป็นผู้นำสักที่หนึ่งครอบครัวเราความเป็นผัวหรือว่าสามีพี่น้องวันเดียอัลฮัมดุลิลละห์ในบาโลอันนี้พี่น้องผู้ชายหรือว่าพี่น้องสามีทุกคนพี่น้องยืนนำหน้าขึ้นมาเลยอัลลอฮุอักบัรเป็นอิหมัมสักทีพี่น้องปีนี้ <laughs> ให้มันมองในด้านดีมั่ง มันไม่ได้ว่าปรือแล้วเขาไม่ให้ไปมัสยิด วันเดย์ได้ทำญะมาอะห์กันหนึ่งครั้ง ชีวิตนี้เมื่อโควิดมา พ่อคนหนึ่งได้เป็นอิหมัมให้กับภรรยาและก็ลูกๆ หลังจากที่เราไม่ได้ใช้ชีวิตร่วมกันนานแล้ว โดยปกติเดือนรอมฎอนอื่นก็แกบวชเสร็จก็นู่นเลย ไปมายังตะราเวห์ เสร็จตะราเวห์ก็ไปกินน้ำชา วางจีลบมาก็ลูกหลับแล้วและเมียหลับแล้ว มันไม่ได้คุยกัน วันเดย์พี่น้องเอาเรื่องศาสนามาคุยกันบนโต๊ะอาหารสักทีพี่น้อง ไหนๆ เราจีมายังรวมกันแล้วล่ะ ไหนๆ เราจีตะราเวห์รวมกัน หรือว่าไม่ได้รวมอะไรแล้ว รวมคุยเรื่องศาสนากัน พี่น้องอาจจะถามว่าแล้วกูจีคุยจีจะกับเรื่องอะไรศาสนานะ จีจะกับเรื่องอะไรแล้วเราไม่เรียนทีนี่ อัลลอฮ์ มันก็รู้หมดเสียหมดพี่น้อง วันเดย์เรื่องศาสนามันไม่ได้ยากนะพี่น้อง ถ้าเราตั้งใจจะให้ความสำคัญกับมัน ในฐานะผัวคนหนึ่งลองถามเมียแล แต่โอ้น้องสุดที่รักนะ น้องว่าบังนี่ตอนนู้นจีได้เข้าสวรรค์ไหมน้อง ถามกันเลย นี่เลยเรื่องศาสนาพี่น้อง <laughs> ถ้าเลยว่าเมียมจีฮกพรือ <laughs> ถ้าเมียมรักเรา ได้ข้าวไอ้บัง บังบอกว่าทั้งที่กูไม่กะจีมายัง ไม่กะจีบวชนี่ ไม่ได้ข้าว เอ๊ะ นั่นเมียรัก รักกันฮกเราเลย <laughs> ถ้าเมียเบื่อเลย เมียเกลียดเลย โอ้น้องบังจีได้เข้าสวรรค์ไหมตอนนู้น นาลันภาษาตัว มัสยิดก็ไม่พ้น ไปบวชก็ไม่ มายังก็ไม่ครบ หารู้อยู่นรกดูตัวนั้น <laughs> นั่นถ้าเมียมันแถลงจริงๆ <laughs> กันเลยพี่น้อง นั่นแหละพี่น้อง วันเดย์ทั้งหมดทั้งสิ้นนี้คือเป็นฮิกมัตหนึ่งแหละ บาโลกับบาลือบาโลไปแล้วพี่น้อง ในระดับรัฐบาล ในระดับโน้นเขาก็ด่า เขาก็ว่ากันไป ความผิดพลาดเราไม่อยากจะเอามาคุยตรงนี้ แต่วันเดย์เมื่อมันเกิดปัญหาแล้ว เมื่อมันเกิดบาโลแล้ว เอาสิ่งนี้มามองในแง่บวกเสีย ใครไม่เคยได้เป็นอิหมัมให้ครอบครัวสักครั้ง วันนี้ได้เป็น ใครไม่เคยได้อ่านอัลกุรอานรวมกันเป็นฮัลกอฮ์อัลกุรอานในครอบครัว วันเดย์ได้อ่าน ไม่ได้อ่านทั้งเล่มก็อ่านกุลฮุวัลลอฮ์พี่น้อง <laughs> ป้ามันถนัดกุลฮุวัลลอฮ์ มามันถนัดกุลฮุวัลลอฮ์ ป้ามันถนัดฟาติฮะห์ มากุลฮุวัลลอฮ์ ลูกมันกุลอะอูซุบิร็อบบินนาส ลูกหัวปีมันกุลอะอูซุบิร็อบบิลฟะลัก ตัวยังมันไม่รู้จะอ่านอะไร ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ ได้พร้อมๆ มาสักทีพี่น้อง คุยเรื่องศาสนากันสักที อินชาอัลลอฮ์ ถ้าไม่มีโอกาสนี้เราก็ไม่ได้อยู่แค่กับเบอร์กันผัวๆ เมียๆ เฉียวที่ๆ ปะนั่นแหละ <laughs> เฉียวที่ๆ แต่ว่าไม่กะยีกินเหยื่อซะแล้วเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้เรื่องของฮิกมัต เรื่องของสิ่งที่ซ่อนอยู่ในบาลอต่างๆ เหล่านั้น เอาละพี่น้อง เนาะ สรุปวันเดย์ หนึ่งเราเนี่ยเป็นผู้ที่ไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในขณะที่เราได้รับเราะห์มัตให้เข้ามาใช้ชีวิตรอมฎอน ฟะลัมยุฆฟัรละฮ์ เขาผู้นั้นไม่ได้รับการอภัยโทษจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เรานี่เต็มหลังหมดแล้วแต่ว่าไม่ได้รับการอภัยเพราะเราไม่เคยขอ กับเจ้าเรื่องเพราะเราไม่เคยให้ความสำคัญเพราะเราไม่เคยติดตามเพราะเราไม่เห็นว่ามันจะสำคัญอะไรก็เลย มันอัลลอฮ์ก็แค่ไม่รู้จะปล้ำอภัยอยู่เพื่อมันไม่ใช่สนใจอะไรที่ละ โลกมันน่าจับไปว่าซื้อกับมันไม่ใช่สนใจอะไรมัน แต่มันเลยครั้งๆไปจ้ะมาปานนั้นเลยพี่น้องปานนั้นเลยวันเดย์ถ้าว่าป้ามาหรือว่าพ่อแม่มาเค้นเคบอสาหาเบียมังเอาชนดมังไปประกันนาวาติดไม่กี่วัน พี่น้องวันเดย์เมื่อไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาแน่นอนที่อยู่ของเขาคือฟะดะคอลันนาร เขาจะอยู่ในนรกนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกตัวของเราและพี่น้องผู้ศรัทธาทุกคนให้ได้พ้นจากวังวนตรงนี้พี่น้องฟะอับอะดะฮุลลอฮ์และก็เขาก็จะห่างไกลจากอัลลอฮ์ห่างไกลจากเราะห์มัตของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ดุอาให้มากๆพี่น้องทั้งเราและพี่น้องอย่าทำเล่นๆอย่าทำไม่เข้าเรื่องกับวันเดย์เมื่อพี่น้องวันเดย์เราเห็นถึงความสำคัญแล้ว ทำไมที่เรา ไม่ตอบ ไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮ์ใช้ทุกเรื่องใช้ให้มายังใช้ให้บวชใช้ให้ออกซะกัตใช้ให้นู่ใช้นี่ใช้ให้ยาตับนู่ใช้ยาเมาใช้ยาซีนาใช้ยา ทั้งใช้ทั้งห้ามเต็มเสียหมดหนึ่งในคำใช้ของอัลลอฮ์คือใช้ให้เราดุอาพี่น้อง ใช้ให้เราดุอาขอเลยว่างขอใช้ขอเหล่านะ ใช้ขอเหล่าเราก็ธุระตับจีขอเบิกกันพี่น้อง ยามพี่น้องไม่ต้องบอกว่าไม่รู้จะขออะไรไม่รู้จะเอาสำนวนไหนไม่รู้จะว่าเป็นปรือวันเดย์ถ้าหาไม่ไรเลยร็อบบานาอาตินาฟิดดุนยาฮะซะนะห์กับพี่น้องอ่านไปตะวะฟิลอาคิเราะติฮะซะนะห์วะกินาอาซาบันนารหาไม่ไรเหลือที่นั้นแล้วก็โอ้อัลลอฮ์วันนั้น ที่นายหยิกกูตรงนั้นอัลลอฮ์กูผิดจริงๆอย่าอัลลอฮ์อภัยแล้ว นี่พี่น้องนี่ อะไรต่างๆเหล่านี้บอกเขาไปแล้วพี่น้องสิ่งที่ผิดก็คือสิ่งที่ผิดเราจะทำหรือเราจะไม่ทำไอ้นั้นอีกเรื่องแต่ต้องยอมรับว่ามันคือความผิดพี่น้อง วันเดย์ทำไมเมื่อเราเห็นความสำคัญแต่เราไม่เอาแสดงว่าการเห็นความสำคัญของเรานั้นไม่จริง ไม่จริงพี่น้อง ไม่จริง เมื่อเรานึกว่าการดุอาเป็นสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้และทำให้เราได้ใกล้ชิดกับอัลลอฮ์และเป็นอิบาดัตหนึ่งที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนอกจากเอาใจไปให้อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและทำไมที่เราไม่ดุอาพี่น้อง เราเหลือโอกาสนี้ไว้ให้ใครเลยพี่น้องในเมื่ออัลลอฮ์ให้กับเราแล้ววันเดย์ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาให้เป็นโปรโมชั่นวันเดย์เราไม่เอาสักอันนะ <laughs> เราไม่เอาสักอันนึงพี่น้อง เราไม่ยอมขอโทษเราไม่ยอมขอดุอาเราไม่ยอมเข้าใกล้ชิดต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในบรรยากาศของเดือนแห่งการอภัยเดือนแห่งการมัฆฟิเราะห์เดือนแห่งการที่อัลลอฮ์จะตอบรับดุอาของเราเดือนแห่งอัลกุรอานพี่น้องวันเดย์ใช้โอกาส จากบาลาที่เราได้รับได้พบนี่ไม่ว่าเรื่องโควิดเรื่องอะไรแหละพี่น้องหน้าที่ของเราหนึ่งก็คือจะต้อง ป้องกัน อย่าให้มันถึงมาเป็นแล้วพี่น้อง ไอ้รักษานั้นหลังจากเป็นแล้ว วันเดียวเราต้องป้องกัน ปฏิบัติตามสิ่งที่ผู้รู้เขาบอก อัลฮัมดุลิลละห์ ผู้รู้เขาว่ากันไป เราหาไม่รู้อะไรก็พูดไปนี่แหละ แต่วันเดียวเอาสิ่งนี้มาทำข้อดีให้ได้ กินข้าวให้พร้อมกันสักทีพี่น้อง ได้ฟังแล้วว่า อ๋อ ลูกเราไปอยู่ ป.น. ม.5 แล้ว กินข้าวสองคำเลย แก้บวชไม่หนดุอาสักคำที มันได้เห็นเลยพี่น้อง เพราะวันเดียวเราไม่ตั้งใจแล เพราะวันเดียวเราไม่ให้ความสำคัญ เพราะวันเดียวเราไม่ให้ความตระหนักอย่างละเอียด เราก็เลยไม่ได้เห็นถึงข้อบกพร่องที่อยู่ในลูกเรา เราไม่ได้เห็นข้อบกพร่องที่อยู่ในตัวเรา เราไม่ได้เห็นข้อบกพร่องที่อยู่ในวังวนชีวิตของเราพี่น้อง ลองฟังแล ลองฟังแลพี่น้อง แก้บวชพร้อมกันสามคำเลย ลูกเราไม่เคยขอดุอาสักที <laughs> ดุอาแก้บวชว่ามันปรือพี่น้อง แม้แต่จีกินข้าวนี่ อัลลอฮ์ยังให้เราเชื่อมสัมพันธ์กับอัลลอฮ์อยู่เลย <laughs> จีกินข้าวนี่พี่น้อง اللهم لك صمت จีแก้บวชแล้วยังคุยกับอัลลอฮ์อยู่เลย โอ้อัลลอฮ์ โอ้พระเจ้าของฉัน لك صمت การบวชของฉันนั้นเพื่อท่าน โอ้อัลลอฮ์ ยังบอกอัลลอฮ์อยู่เลย นี่จีแก้บวชแล้วนี่ จีหมดสถานภาพผู้คนบวชแล้ว ไปสู่สถานภาพคนแก้บวช บอกอัลลอฮ์ก่อน พี่น้อง นี่คือความใกล้ชิดที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้มากับเรา พี่น้องนี่กินเลย ถ้าว่าดุอาก่อนกินข้าวเวลาไม่เดือนบวช อันหนึ่งไปแล้วเลย เด็กไปเรียนตามศูนย์เด็กเล็กมั่งอะไรมั่ง เรามาอ่านถูกเลย อ่านถูก ถ้าเราอุตส่าห์ฟัง อุตส่าห์แล อุตส่าห์เบอร์นกกับเรา เรานั่งฟังนั่งแล วันเดเสียงมาปะนั้น วันเดเสียงมันแตกต่อโผลกเสียงนะว่าเป็นหวัด เรายังฟังแลนกพี่น้อง หางัวก็เราแลแต่น้ำลายย้อยมั่งอะไรมั่ง นาเป็นหวัดแล้ว หาไก่เดียวคอกคักคอกคัก เราอุตส่าห์ฟังแล แต่ลูกเรานี่ไม่ลองจับตาแล แต่ว่ามันมีวิวัฒนาการอะไรเกิดขึ้นมั่งในทางบวกต่อเรื่องศาสนาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพี่น้องเนาะ อินชาอัลลอฮ์ ตะกลองชัดเจน อ๋อ พี่น้องนาซอรีวาลัม อัลฮัมดุลิลละห์ นะพี่น้อง เอาสุดตรงนี้ก่อนที่แก้บวชแล้ว ถ้าเราพูดเหลือไปมั่งเสียงดังก็ขอมาอ่านแล้วพี่น้อง แต่วันเดนี้ ยายเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้รับการอภัยจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา และขอให้เราห่างไกลจากผู้ที่จะลงไปในนรกของอัลลอฮ์ และขอให้ห่างไกลจากผู้ที่ห่างไกลจากเราะห์มัตและความเมตตาของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา اللهم تقبل منا دعاءنا وصلاتنا وصيامنا وقيامنا يا أرحم الراحمين. وأقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.